ตั๊กบริบูรณ์ รู้จักมาไม่เคยเห็นน้ำตาของมิกิ ภรรยาของจ๊อบนิธิร่ำไห้ สามบริษัทปิดตัวลง รายได้เป็นศูนย์ สู้ทั้งน้ำตา เป็นผู้นำลูกน้องหลายร้อยชีวิต มิกิ ภรรยาจ๊อบนิธิ นักแสดงและพิธีกรชื่อดัง ช็อกเจอพิษโควิด สามบริษัทต้องปิด รายได้เป็นศูนย์ แต่รายจ่ายกว่า ห้า ล้านบาท ตั๊กบริบูรณ์เผยคลิปภรรยานักแสดงรุ่นพี่คนสนิท ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจชื่อดัง พร้อมแคปชั่นว่า สู้ๆนะครับพี่มิกิของผม ผมรู้จักกับพี่มาหลายปี ผมไม่เคยเห็นน้ำตาของพี่ ผมเห็นแต่รอยยิ้มของพี่มาตลอด ขอบคุณจริงๆที่ยอมเปิดประสบการณ์ครั้งนี้ให้ทุกคนได้เห็นในสถานะของผู้นำ ผมรักพี่กับพี่จ๊อบนิธิมากๆนะครับ แม้จะต้องสู้ทั้งน้ำตา ก็คุ้มค่าเมื่อรู้ว่าสู้เพื่อใคร โดยมิกิภรรยาของจ๊อบนิธิ เจ้าของธุรกิจสนามกอล์ฟ รีสอร์ทแอนด์สปาชื่อดังในจังหวัดนครนายก เจอพิษโควิด ต้องปิดตัวลง ทั้งธุรกิจโรงแรมสนามกอล์ฟ ธุรกิจขายบ้านที่ดิน ซึ่งมิกิเผยทั้งน้ำตา สามบริษัทต้องปิดกิจการ รายได้เป็นศูนย์ ไหนจะพนักงานค่าน้ำค่าไฟ เรามีค่าใช้จ่ายเดือนละกว่า ห้า ล้านบาทตกใจแต่ตั้งสติ บางครั้งท้อว่าเราจะไปต่อยังไง แต่การเป็นผู้นำท้อนานไม่ได้ต้องสู้ เพื่อนำคนเป็นร้อยๆคนผ่านตรงนี้ไปให้ได้ ไม่อยากให้พนักงานเห็นน้ำตาเราเลย เรียกประชุมพนักงาน สี่ร้อย กว่าคน เราต้องสู้ มีโปรเจกต์ทำข้าวแกง โปรเจกต์พออยู่พอกิน มีแบ่งที่ดินที่ยังว่างให้ไปปลูกผัก เก็บกินในช่วงนี้ให้ครอบครัวเขาอยู่รอดไปได้มันเป็นรายได้เล็กๆ แต่มีค่ามากเวลานี้ ได้เห็นผลเห็นพลังเขา ดีใจที่มีคนแบบนี้เคียงข้าง ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรา กลัวโควิดก็กลัว แต่ตอนนี้กลัวเขาไม่มีอยู่มีกินมากกว่า ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ